ประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการทางพิเศษนายบัณฑิตพึงลำพู และมีสมาชิก สหภาพแรงงานการทางพิเศษยื่นหนังสือ ถึงนายสุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิ
ค่ะ
สสพรรคส้มประธานกรรมาธิการ ศึกษาจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณ
อืม
คือเขาไปยื่นคัดค้านการขยายสัมปทานโครงการระบบทางด่วนขั้นที่2การทางพิเศษกับเบม นะที่ ให้มีการสร้าง double deck นะแล้วก็ขยายสัมปทานให้
อืม
นะ อันนี้ทางสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการทางพิเศษไปยื่นหนังสือคัดค้านเมื่อวาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกปมหนึ่งที่ กระทรวงคมนาคม ก็จะต้องหาข้อมูลมา
อืม
ชี้แจงถ้าเกิดจะเดินหน้าต่อ
ค่ะ
มีเหตุมีผลอะไรโลกมีสองด้าน ถ้าเขาได้ขยายสัมปทานแล้วประโยชน์ที่รัฐได้คืออะไร
เออประชาชนได้อะไร
นอกจากลงทุน double deck มีอย่างอื่นอีกไหม
เออ
นะทั้งหมดเนี้ย ดูทั้งสองด้านแล้วตัดสินใจ
ค่ะ
นะเพราะว่าการลงทุนเรื่องเศรษฐกิจต่อมีอะไรมันก็ต้องมี แต่ก็ต้องไม่เสียเปรียบ
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีธรรมาภิบาล